การดำเนินงานโครงการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทยของโรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอรวรรณ ปราบศัตรู การดำเนินงานตามขั้นตอนอ่านออกเขียนได้ ข้อ หนึ่ง อ่าน เขียน พยัญชนะ สระ
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา
ขั้นตอนนี้เน้นการอ่านออกเสียงพยัญชนะและสระ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะนักเรียนต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะและสระให้ถูกต้องชัดเจน สามารถจดจำพยัญชนะ สระ และเขียนได้อย่างถูกต้องแม่นยำ เพราะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การอ่านประสมคำ สอง ประสมคำ เมื่อนักเรียนรู้จักพยัญชนะและสระแล้วให้นักเรียนฝึกประสมคำ โดยการใช้สื่อที่หลากหลาย ได้แก่ แถบไม้บรรทัดประสมคำ ดอกไม้ประสมคำ และไม้ไอศกรีมประสมคำ สาม อ่านสะกดคำแจกลูก เมื่อนักเรียนประสมคำได้แล้ว นักเรียนจะฝึกอ่านสะกดคำแจกลูก เช่น กอากา ขออาขา โดยการอ่านแบบสะกดคำแจกลูกจะใช้แบบฝึกในการฝึกสะกดคำ สี่ เขียนแยกส่วนประกอบคำ เป็นการฝึกความแม่นยำว่านักเรียนรู้จักเสียงพยัญชนะ สระ ถูกต้องมากน้อยเพียงใด ถ้านักเรียนอ่านสะกดคำได้ นักเรียนจะสามารถเขียนแจกลูกได้อย่างถูกต้อง เมื่อสามารถอ่านสะกดคำแจกลูกได้แล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนการแยกส่วนประกอบของคำ เช่น กิน มาจาก กออิกิกินอกิน และคำว่า กบ มาจาก กอโอโกโกบอกบ ห้า การผันวรรณยุกต์ เป็นการอ่านออกเสียงที่เปลี่ยนไปตามเสียงของพยัญชนะและเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งบางคำมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน ดังนั้นการสอนผันวรรณยุกต์จำเป็นต้องสอนผันวรรณยุกต์ตามอักษรสามหมู่ นั่นก็คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ หก เขียนตามคำบอก การเขียนตามคำบอกเป็นการใช้ความคิดรวบยอด เป็นขั้นที่นักเรียนชอบและอยากเขียนทุกวัน เพราะท้าทายความสามารถของนักเรียน เจ็ด ฝึกแต่งประโยค การฝึกแต่งประโยคเป็นการสังเคราะห์ความรู้ที่เรียนมาแล้วนำมาผสมคำ ซึ่งเป็นประโยคที่มีประธาน กิริยา และกรรม เป็นการนำคำหลายๆคำมาเรียงต่อกันให้มีความหมายเมื่อรวมกันเรียกว่าประโยค แปด การเขียนตอบแนวพิซซ่า ค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย เมื่อนักเรียนแต่งประโยคได้ก็สามารถนำประโยคหลายๆประโยคมาต่อกันเป็นเรื่องราวเดียวกัน กลายเป็นเรื่องสั้นและเรื่องราวต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกให้นักเรียนสามารถคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ ฝึกการสื่อสาร การใช้ภาษา และการใช้เหตุผลได้ด้วย การปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียน หนึ่ง กิจกรรมรักการอ่าน การอ่านเป็นทักษะทางภาษาที่มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบสี่ จึงไม่เพียงระบุให้สถานศึกษาต้องจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนเท่านั้น หากยังต้องให้ผู้เรียนรักการอ่าน เพื่อให้เกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลไปถึงการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ บุคลิกภาพตลอดจนการปฏิบัติของผู้อ่านเอง ด้วยคุณค่าดังกล่าว โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน จึงมุ่งจัดโครงการรักการอ่านขึ้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการอ่านหนังสือ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การอ่านเป็นกระบวนการพัฒนาความคิดก่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ สร้างเสริมประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ นำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หรือเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจได้อีกด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างนิสัยรักการอ่านให้เกิดการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กผ่านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียนรู้และแสวงหาความรู้ เพิ่มพูนทักษะการอ่าน กระตุ้นให้อยากอ่านและพัฒนาเป็นนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดกับนักเรียนในการดำเนินงานโครงการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย โดยจัดกิจกรรมรูปแบบ แปด ขั้นตอน สอนอ่านออกเขียนได้ ขั้นตอนที่หนึ่ง อ่าน เขียน พยัญชนะ สระ นักเรียนได้รู้จักพยัญชนะไทย อ่านออกเสียงพยัญชนะ และสระได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการอ่านสะกดคำ และเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่าน ขั้นตอนที่สอง ประสมคำ นักเรียนได้รู้จักขั้นตอนการประสมคำภาษาไทย ขั้นตอนที่สาม อ่านสะกดคำแจกลูก นักเรียนได้รู้จักขั้นตอนของการอ่านแจกลูกและสะกดคำ สามารถเขียนแจกลูกคำและบอกความหมายของคำได้ สามารถอ่านและสะกดคำได้อย่างถูกต้อง ขั้นตอนที่สี่ เขียนแยกส่วนประกอบคำ นักเรียนสามารถเขียนแยกส่วนประกอบคำได้อย่างถูกต้อง ขั้นตอนที่ห้า ผันวรรณยุกต์ นักเรียนสามารถออกเสียงที่เปลี่ยนไปตามเสียงของพยัญชนะและเสียงของวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง ขั้นตอนที่หก เขียนตามคำบอก นักเรียนสามารถเขียนตามคำบอกได้อย่างถูกต้องร้อยละเจ็ดสิบห้าของการเขียนตามคำบอกในแต่ละรอบ ขั้นตอนที่เจ็ด ฝึกแต่งประโยค นักเรียนสามารถแต่งประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ได้ ขั้นตอนที่แปด เขียนตอบแนวพิซซ่า นักเรียนสามารถนำประโยคหลายๆประโยคมาต่อกันเป็นเรื่องราวเดียวกันกลายเป็นเรื่องสั้นได้ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน โครงการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย จะมีปัญหาและอุปสรรคคือ โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน มีนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ ซึ่งนักเรียนมีความบกพร่องในการจดจำพยัญชนะ สระ และขาดทักษะในการสะกดคำ จึงอ่านหนังสือไม่ออกหรืออ่านช้า อ่านออกเสียงไม่ชัด ผันเสียงวรรณยุกต์ไม่ได้ อ่านข้าม อ่านเพิ่มคำ จับใจความเรื่องที่อ่านไม่ได้ ทำให้เด็กกลุ่มนี้มีความสามารถในการอ่านหนังสือต่ำกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนหลีกเลี่ยงการอ่านการเขียน ไม่มีสมาธิในการเรียน ทำงานช้า และทำงานไม่สำเร็จ